วันนี้ญาติพี่น้องเรามาเยอะมากเลยค่ะยาย หนูตื่นเต้นมากที่แม่พาหนูกลับมาบ้านยายและได้ร่วมงานนี้อีกครั้ง
แน่ละสิ ก็วันนี้วันดี พี่น้องอยู่ใกล้ไกล ก็ต้องกลับมากันนั่นแหละ มาเจอครอบครัวกันพร้อมหน้าพร้อมตา จะได้ขอพรร่วมกันไง
แล้วนี่เมื่อไหร่จันทราจะมาเหรอคะ จะได้ไปบูชาพระจันทร์ด้วยกัน จริง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นเป็นกองแน่เลยเนี่ย จันทรามาแล้ว จันทรา โอ๊ยคิดถึงจังเลยอ่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก ฉันก็คิดถึงแก สวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย จริง เป๊ะมากค่ะเธอ ไม่เจอแป๊บเดียว หุ่นเสียเชียว พวกเธอก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม ลืมยายกอยคนสวยไปแล้วมั้ง
แหม ใครจะลืมคุณยายสุดที่รักของจันทราได้ลงล่ะคะ
ปากหวานตลอดเลยนะเรา เออนี่ แล้วแม่แกล่ะ
เมื่อกี้รถติดมากค่ะยาย ยาวไปสุดสายเลย นี่แม่ก็ยังไม่ได้ลงมานะคะ แม่เลยให้หนูมาหายายกับเพื่อนๆก่อน โอ้งานนี้ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย อลังการมาก ว่าแต่วันนี้มันพิเศษยังไงเหรอคะยาย พวกแกรู้ไหม
อืม ก็เป็นวันบูชาพระจันทร์ไง หรือบ้านเราเนี่ยเรียกว่า ปังอ๊อกเปียะแค
อะไรนะคะ ปัง
ใช่ ปังอ๊อกเปียะแค
เออ เออ
เด็กเมืองกรุง
ละเนาะ คำว่า ปังอ๊อก เป็นภาษาเขมร แปลเป็นภาษาไทยว่า ป้อน ส่วนคำว่า เปรี้ยแค แปลว่า พระจันทร์ ซึ่งรวมกันแล้ว แปลว่า ประเพณีป้อนข้าวพระจันทร์ คือการนำของเนี่ยมาสักการะบูชาพระจันทร์นั่นแหละ ปัง อ๊อก เปรี้ย แค พูดยากมากเลยค่ะ
หัดพูดภาษาเขมรบ้างนะเรา
งานนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ หนูรู้จักแต่งานลอยกระทง แต่ที่นี่ก็จัดวันเดียวกันเลยค่ะ ใช่แล้ว เป็นประเพณีที่บูชาน้ำ บูชาพระจันทร์เหมือนกันจ้า ในแดนดินถิ่นนี้ สองฟากฝั่งเทือกเขาพนมดงรัก มีความเชื่อในอำนาจของธรรมชาติ และอำนาจเหนือธรรมชาติ โดยเฉพาะพระอาทิตย์และพระจันทร์ ที่เสมือนลมหายใจเข้าและออก ในวัฒนธรรมเกษตรเก่าแก่ของแดนดินนี้ มีพิธีบูชาพระแข หรือป้อนข้าวพระจันทร์ ในเดือน 12 เรียกพิธีนี้ว่า ปังอ๊อกเปรี้ยแค ท่ามกลางลมหนาวเดือน 12 พระจันทร์